กหาเกามังลาเดีวสมุนตะเ่งาเลยดาวินีมุกมาเอุงน้ำดงพบยาช่างเขินกูสมุนตะมีเดียหนังพี่อยู่สมุนก็เดินเรียนหาน้ตะของสีนเอาเพนี่ก็ทอบาหลวเอยังตาฝานเาชงรักบาแคกหลีกแคกจื่อก็ทำไมตะแคกเนาถึงเจ้าเจ้าบาวางอูกปทำไมถึงจะเจ้าบาวางนะ ถึงพระเจ้าประวังแต่เวซี่เวซี่กมาดาธมาเวซี่กาวิพันธ์กาดาธมาเน้าเพเน่กฐามันดอานนอกอเชียตะวันวซีถึงพระเจ้าอ่ะดุริยาตะแคกมาเตะมาเสดจุเราอ่ะมาเสดจุนลาเกรเน้าเพเน่เวซี่สากระคว้าเพเน่เวซี่สาการินแคมแต่งอาทุกเลตราอาทุกเลตราวัยรีบับปลาจะสวว ดีอะตะเคกดีอะตะแคกนเตะตะตะแคกนเตะพอกูงี้อ่ะคอกูงีกระโดนอสมูสโคซีม I mean ีแม่นเซแลนถ้าตะมีมือจะเอาีนิวังนะก็นะมะมีแม่นดาแล้มีแม่มีแม่เซแล้วเอาีบาโกงีมีแม่เซแล้ก่งกจะเจอจะนารีบาตนเองนามาอ่นกระโดด không bao lâu nè xin xa ra thế không mà mẹ nè xin xa ra hả bố bố con này mẹ nè ya lên từ cô ya này đã mua cùng nghỉ à cùng nghỉ à chăm à chăm là cùng nghỉ tông bà nào mà quỳ cùng nghỉ thế quỳ sợ cái này ồ tâm là ba lê là thế thả thao tao miêu là tròn bao thả thao tao miêu nào ta tốn đa thì sửa đạp bóng với đi อุปมาขั้นน <Wow. S 1> ี่มาเล่นธรรมาตมียวตะบายเนาอนี่มินนี่มินตอนเรียนหนังเต้านี่มินสุงโจรดาตะเมียวจะพวงในยองเมียงไลนนี่นะก็เหนือมานี่ก็มาดาธรรมาตบายโยไปกองเมียงเนาเจ้าที่สุราเมียวเราตมสุงมินเต้าไปกองเมียงนะเตะเกี่ยวใาสว่างกูสมุกเกตเลยนะเตะ สมุยดอกเลี้ยงจีจีเปล่สมุย одним. ดอกเปะเฮ้ยทำไมเน่เดาเดาวสน้อสาวสาวก็ที่ใจเดาซ่าดีนะใช้ง่านลืมซะแน่เนาะกระจอยคยซ่าพลาเราพ้าระจอยคยซ่าเรากาอ่าซี่ค่ะซี่ี่แต่เอาทีเดียวแต่ไม่นี <laughs> cái trời đau xa, trời đau xa xa là xì lần đau xa thì ăn đi nè Áo xê xê ngà Áo xê xê ngà xì ọa đè Áo xê xê ngà xì ọa đè à, Từ ngà thoa xí lồ đẹp mấy đi <laughs> Cậu tí mà bà rủ thủ áo ổn đẹp sư khuê Chê sư khuê mình Chê sư khuê mình tao rồi ໂອ້ມຸງໄຫຮົາດາໂອແດງໄວນີ okay, ້ອ້າຊື້ຄ້ອຍມີວ່າເຈົ້າເຂເມມາຕະປ້າຕາເດກາກາເຂດູທາງກໍ